สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆ ท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ป.1
เป็นไงน้ำพริก แจ่วเจ้าได้ไหม
แชนแนล นะครับ
ยังไม่ได้จิ้มเลยหมูอร่อย
กับรายการจ้ำคุ้ยซดครับมื้อนี้
หมูอร่อย
นะครับ แล้วก็
หมูย่างจีน
ท่านที่ติดตามเพจส้มตำป.1 ด้วยนะครับ
หมูยังไม่แบบว่า ยังไม่ลงน้ำจิ้มเลยแค่หมูก็อร่อยแล้ว
มื้อนี้รายการจ้ำคุ้ยซดนะครับ เสนอคุยนะครับมื้อนี้
น้ำจิ้มใส่น้ำปลาร้าปอหนึ่งนะ
นะฮะ
ไม่ได้ใส่
ใส่ได้
นี่
ใส่ได้อยู่นะ
คอหมูย่าง
ไม่ได้หอม
แต่อันนี้ใส่ปลาร้าปน
นี่ครับ
อืม
น้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ
แจ่วน้ำจิ้มแจ่ว
อันนี้แจ่วจาก สนับสนุนจากครัวคุณโรสนะครับ นี่
น้ำจิ้มแจ่ว
สุดยอดครับอ้าวคุยครับมื้อนี้เสนอคุย
น้ำจิ้มแจ่วก็ใส่ปลาร้าปอหนึ่งนะบอกเขาหน่อย
ใส่ใส่ใส่แซ่บนี่หอม
อืม
ช่วงโฆษณา
รายการเฮาจะบ่โฆษณาหลายนะครับ
โฆษณาควรลง
บอก
แมน
ตั้งแต่ต้นรายการ
ตั้งแต่
จนจบรายการ
เอาแต่ต้นจนจบ
อันนี้
มิตรปอหนึ่ง
คุยครับผม อันนี้คือจ้ำคุ้ยซดมื้อนี้เป็นการคุยนะครับ คุยหยังคุยแจ่วนะครับ มือล้างเรียบร้อยนะครับ นะฮะโอ้บ่มีผู้ใดถือกล้องให้มื้อนี้เอาบ่เป็นหยังอะ
อืม เอฟเฟกต์
อร่อยน้ำจิ้ม
เอฟเฟกต์
พักครับ
มันต้องใช้เครื่องเนี้ย
ทำเป็นแล้วใช่ไหมทีนี้
หมูพอดีน้ำจิ้มพอดีกันพอดีกันเลยเพราะว่าน้ำจิ้มไม่เค็มมากแล้วก็หมูมันมีความนัวมาในหมูแล้ว
คุย น้ำจิ้มแซ่บ
อร่อยไหม
อร่อย
เมียทำเมียทำคุณนะ
อืม
ปลาแดก ให้ปลาแดกปอดนึงนะครับเนี่ย
ผัดน้อยนึง
คุยครับคุยอันนี้คุยนะครับ
น่าใส่หลาย
ฉ่ำเลยครับเนื้อหมูกระซ้ำ
ลวก
แล้วก็
ลวกแล้วก็ตำแซ่บข้าวปุ้นแซ่บ
แก้ว
อัน
นี่ครับ
ๆพากันจอง
ตำแต่อันนั้นแซ่บกว่า
นะครับ คุยนะครับ
ดองแดงบ่
รายการจ้ำคุ้ยซดมื้อนี้เสนอคุยคอหมูย่างคุย
ข้าวเปียกเส้น
อ๋อแม่น
น้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด สูตรป.1นะครับสูตรป.1นะครับ
อืม
สร้างเอฟเฟกต์เอง
อืม
สร้างเอฟเฟกต์เอง
อืม
คนตัดต่อก็จะยากนิดนึงนะครับนะฮะตอนนี้
อืมแซ่บ
ใช่ครับผม ตอนนี้ยังไม่มีใครจ้างโฆษณาเราก็โฆษณาของเราเองนะครับ น้ำปลาร้าป.1นะครับ
สปอนเซอร์ควรเข้าแล้วนะ
สปอนเซอร์เข้าแล้วไม่รับโฆษณาของตัวเองก่อน คุยนะครับ
มา
รายการคุยนะ
พอดีเลย
เอามาแล้ว
ครับ
อืมมาพอดีเลยเอาลืมโทษเออแล้วจ้ะ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
หิวแฮง
คุยนะครับโอ้โห
ความหิวไม่ปราณีใคร
ฉ่ำนะครับ
ลืมเอิญมาพี่ฮอนนอก
หวานไปไหมจิ้มอ่ะ
ไม่หวานไม่หวานเอารสทานหวานน้อยไงมันก็เลยแสดง
แซ่บแซ่บนี่
เค็ม
ว่าปาล์มนี่หิวแห้งแล้วสูบไปฮอดปุ่นละ
เค็มไหม
ต้องเอาจานรองก่อนนะครับ
ไม่เค็ม
เค็มบอเฮีย ไม่เค็มหรอ บอกเขาเค็ม
อืมหมูมีความนัวแล้วอันนี้
พี่น้อง
พอดีกัน
จ้ำคุ้ยซดนะครับนะฮะคุยน้ำจิ้มครับคอหมูย่างนะครับนี่
น้ำจิ้มแจ่ว
นี่ครับนี่ครับ
ส้ม
เนี่ย
ปลาแดกเราอีกจังไหน ข้างเหรอ
แซ่บ
ยำบักหุ่ง
ที่เห็นเป็นไหนอะ
ครับ
ค้างใน
มันที่เห็นมาจากไหน
ไม่ข่าว
ไม่ข่าว
เอาขึ้นเลย
จะได้
ไม่เป็นยังไง
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ทางช่อง ป.1 แชนแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าว่าจะเป็นจ้ำหยัง คุ้ยหยัง ซดหยังนะครับ เราจะสรรหามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันทางช่องนี้ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจส้มตำ ป.1 ขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
เล่นหมูมาลง